ป้าอ้อยนทีทอง มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอ้อยก็พามาชมสวนนะคะ มาชมที่นาที่นาแปลงนี้ ไม่เยอะนะคะ มีแค่ประมาณเจ็ดไร่นะคะ ปลูก เอ่อ ปลูกข้าว ได้ไม่เยอะนะคะ หลังจากฤดูเก็บเกี่ยวข้าว ป้าอ้อยก็เลย เอ่อ ปรับพื้นที่เป็น เอ่อ จะทำเป็นอย่างอื่นนะคะ ไม่ปลูกข้าวแล้วเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่เยอะ ก็เลยเกี่ยวข้าวเสร็จก็ เอ่อ ถมดินนะคะ ทำการถมดินไว้ก่อน ตอนนี้ก็รถ รถดั้มรถ ไถนะคะ กำลังทำงาน เอ่อ เทพื้น เท เอ่อ เทดิน เอาดินมาลง ทั้งหมดเลยนะคะ เต็มในบริเวณนี้ ซึ่งด้านหลังจะมีสระสองลูก สระ เอ่อ สระบ่อน้ำนะคะ เป็นสระน้ำ ปลาลงแล้วล่ะ เป็นบ่อ บ่อใหญ่พอสมควร นะคะ มีสองบ่อนะคะ ซึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วถ้าตรงนี้ถ้าเป็นที่นาก็จะใช้ ก็จะปลูกนาต่ออยู่นะคะ แต่บังเอิญว่าเราปรับจากเป็นที่โนนๆเนาะ ที่โคกเขาเรียกอะ มันไม่เหมาะกับการปลูกข้าว แต่ป้าอ้อยก็ใช้ บริเวณด้าน ด้าน ด้านที่ต่ำสุดของที่แปลงนี้นะคะ ปลูกข้าวลองดู ปลูกมาสองปีนะคะ ก็ผลผลิต ได้ ได้น้อย อ่า พยายามปรับใส่ปุ๋ยอะไรแล้วนะคะ ทีนี้มาดูแล้วเมื่อไม่ได้ ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้ผลผลิตดี ฝั่งด้านอีกด้านหนึ่งของที่มันจะเป็นที่ ที่โคก ติดถนนใหญ่ด้วย ก็เลย เออ ปรับเปลี่ยนดีกว่านะคะ มาทำอย่างอื่นดีกว่า <laughs> ก็เลยถมดินไว้นะคะ ดูซิว่าโครงการนี้ ต่อไปข้างหน้าจะเป็นอะไร ตอนนี้ป้าอ้อยก็ยังบอกไม่ได้นะคะ ว่าตรงนี้จะทำอะไรดีนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือ เท ดินนะคะ เอาดินมา ถม ถมให้เต็มให้หมดทั้งสองฟากเลย ฝั่งโน้นก็จะเป็น เอ่อ มีถนนซอยนะคะ วิ่งตัดที่เรานะคะ ก็เป็นสาธารณะ ก็ ตรงที่มองเห็นรถจอดนะคะ ก็ สูงตรงนี้จะเรียกว่าโคกเลยล่ะ นะคะ ก็ทำการปรับพื้นที่ถมดินไว้นะคะ ไอ้ฝั่งด้านใกล้ๆตรงข้ามกันก็ปรับพื้นที่ให้ได้ระดับเดียวกัน เพื่อที่ว่า อนาคตข้างหน้าเราจะ ทำให้เกิด เป็นมูลค่าขึ้นนะคะ ทำอะไรดีนะคะ โคกหนองนาอะไรก็คงไม่ได้ทำกับเขาแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่า ก็ มันที่ไม่เยอะพอนะคะที่จะทำ ฝั่งเห็นรั้วขาวๆตรงขวามือก็จะเป็นบ้านสวนป้าอ้อยนะคะฝั่งตรงข้ามก็เป็นที่ที่ปรับนี่แหละ นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามชมติดติดตามตอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ